ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ขี่ซาเล้งขายผลไม้ บ้านใหม่ อรอุมา ผันตัวมาเป็นชาวสวน เก็บทุเรียนเอง เลิกแฟนตาน้ำข้าว คบหนุ่มดีกรีตำรวจยศใหญ่ บ้านใหม่ อรอุมา สิทธิรักษ์ ผันตัวมาเป็นชาวสวน เก็บทุเรียนเอง หลังอำลาหกเซียน จากกรณีหกเซียนตบสาวไทย อย่างซาร่านุสลาต้อมคำ กิฟวิลาวัน อภิญญาพงศ์ อรอุมาสิทธิรักษ์ หน่องปลื้มจิตถิ่นขาว อัมพรย่าผา และมลิกากันทอง ได้ออกมาอำลาสนามหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันเนชั่นลีก 2021 ที่เมืองลิมินี ประเทศอิตาลี ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนวอลเลย์บอลถึงกับน้ำตาซึมไปตามๆกัน โดยวันนี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะอำลาวงการไปแล้ว แต่เชื่อว่าหกเซียนตบสาวไทยจะต้องจดจำและตาตึงอยู่ในหัวใจคนไทยทุกคนอย่างแน่นอน หลังจากเล่นให้กับทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานถึง 20 ปี หนึ่งใน 6 เซียนตบสาวไทย เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักอรอุมาสิทธิรักษ์ ที่มีจุดเด่นในการเล่นคือพลังการตบและการกระโดดเสิร์ฟที่หนักหน่วง สามารถตบได้ทั้งจากแดนหน้าและแดนหลัง ถือว่าเป็นหนึ่งผู้เล่นมือหนึ่งของไทยและเอเชีย ในตำแหน่งตบหัวเสาในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2009 ที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยสามารถคว้าแชมป์เอเชียมาครองได้นั้น อรอุมาสิทธิรักษ์ได้รับรางวัลผู้เล่นตบยอดเยี่ยม และผู้เล่นทรงคุณค่าประจำการแข่งขัน ล่าสุดหลังจากที่ทางด้านอรอุมาได้ประกาศอำลาวงการวอลเลย์บอลทีมชาติไทยแล้ว และทันทีที่ทำการกักตัวเสร็จ เจ้าตัวยังคงไม่อยู่เฉย เก็บทุเรียนจากสวนขึ้นกระบะเพื่อนำไปขาย เรียกว่าขยันมากๆเลยทีเดียว ปัจจุบันทางด้านอรอุมาสิทธิรักษ์ได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน เจ้าตัวทุ่มสร้างให้กับครอบครัว จากน้ำพักน้ำแรงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งต้องบอกเลยว่าหรูหราอลังการมากๆเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะอยู่บ้านเนื่องด้วยสถานการณ์อย่างหนักในประเทศ แต่ทางด้านอรอุมาสิทธิรักษ์ก็ไม่อยู่เฉย พอเจ้าตัวก็ไปเก็บผลไม้จากสวนมาขาย ครั้งก่อนเจ้าตัวได้ไปเก็บทุเรียนในสวนเพื่อส่งขาย แต่คราวนี้เจ้าตัวได้ขึ้นซาเล้งหอบเงาะขายรอบเมือง ซึ่งต้องบอกว่าขายถูกมากๆ โลละ 15 บาท 3 กิโล 40 เท่านั้นเองครับ และเชื่อว่าใครหลายคนไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตา แฟนของอรอุมาสิทธิรักษ์กันสักเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้เลิกลากับแฟนหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าว ปาโบ เฟร์นันโด ดีกรีนักตบลูกยางชาวบราซิล ปัจจุบันได้มีแฟนหนุ่มคนใหม่เข้ามาดูแลหัวใจซะแล้ว โดยทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานร่วมปีแล้ว อีกทั้งมักจะออกมาโพสต์รูปอวดความหวานกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ที่มามัดใจอรอุมาสิทธิรักษ์ได้นั้น หน้าตาคมเข้มหล่อไม่เบาเลยทีเดียว มีดีกรีเป็นถึงนายตำรวจใหญ่และหวานกันขนาดนี้ ไม่รู้ว่าหลังจากอำลาทีมชาติแล้ว จะมีข่าวดีเร็วๆนี้กันไหมเอ่ย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ